อ๋องั้นพูดแทนตัวแทนทุกคนก่อนนะคะ ว่าจริงๆวันนี้แบบตื่นเต้นมาก เพราะว่าจริงๆซีรีส์นี้เนี่ยถูกเลื่อนมาแบบ ประมาณปีครึ่งอะค่ะ ปีครึ่งกลายเป็นว่าพอได้ฤกษ์ได้บวงสรวงสักทีมันเหมือนเหมือนโล่งใจ นะอีก ด่านหน้าก็คือเปิดกล้องแล้ว <laughs> ที่ที่จะต้องเจอแต่ว่าวันนี้รู้สึกดีใจค่ะที่ได้ได้เปิดกล้องสักทีแล้วก็อ่าเตรียมงานกันมานานแล้วเตรียมงานกันค่อนข้างนานก็เลยค่อนข้าง happy เลย
ยังมีส่วนที่หนักใจอะไรไหมคะ เพราะว่าเหมือนเลื่อนกันมานานมากอ่ะแล้วเดี๋ยวต้องไปชนกับอีกหลายเรื่องเลย
ถามว่าหนักใจไหม อันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเรามองว่าตื่นเต้นมากกว่าดีกว่าค่ะ เพราะว่าอ่าเหมือนทุกคนได้กลับมาทำงานใหม่อีกรอบนึง เพราะว่าจากที่เราหยุดกันไปเนี่ยปีครึ่ง เด็กๆก็แบบว่าพยายามที่จะฝึกฝนตัวเอง ไปเวิร์กช็อปเรียนรู้ทำความเข้าใจบทมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันอาจจะพร้อมเพิ่มกว่าก่อนที่เราจะเปิดก่อนหน้านั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นมองว่าเราตื่นเต้นแล้วก็ ดีใจดีกว่า อืมค่ะ
อันนี้ก็เตรียมเปิดกล้องแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังที่วางไว้ประมาณเดือนเดือนหน้าค่ะ ถ้าทันนะ <laughs> เพราะยัง pre-production อยู่แต่ว่า
เออทำไมหันหน้ามาทางผม
<laughs> ถ้าทันนะคะหันไปมองผู้กำกับนะ แต่ตอนนี้วางไว้ประมาณมกราค่ะ ถ้าถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกก็น่าจะเปิดโดย smooth ค่ะ
แล้วอย่างในช่วงของแผน on air ล่ะคะ จะเป็นในช่วงไหนของปีหน้า
ถ้าที่มองไว้ทีแรกน่าจะช่วงเมษาที่มองไว้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแปดตอนน่าจะถ่ายไม่ได้นานมาก ช่วงเมษาถ้าหวังว่าโอเคทุกอย่างราบรื่นก็น่าจะได้ on ช่วงเมษา
ถามทางผู้กำกับอะค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับเอ่อน้องๆทีมนี้
ครับ โอ้อันนี้เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งครับ สมัยที่เขายังเป็นเด็กน้อยอยู่ ตอนนี้เขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วครับ ก็ความสามารถก็มากขึ้น แล้วก็หล่อขึ้นนะครับผมที่สำคัญก็คืออย่างที่พี่แนนบอกไว้ เราทำงานกันหนักจริงๆ มาเป็นเวลานาน ผมต้องตื่นตีห้ามาประชุมกับพี่แนนตอนพี่แนนอยู่อังกฤษอ่ะ นี่ดูไม่มีซีรีส์เรื่องไหนหรอกที่ตื่นตีห้ามาประชุมกันนะใช่ไหมครับแล้วพี่แนนก็ประชุมกันตลอดแล้วก็เด็กๆก็ไปเวิร์กช็อปตลอดก็ทำงานกันหนัก ถึงขนาดบางทีก็เสียน้ำตานะพี่ปอยนะ
ครับ
เออใช่ใช่เราเราเราเต็มที่กันมากๆนะครับ
ครับผม
แล้วพี่แนนก็ก็ทุ่มเทมากๆทุกรายละเอียดนะครับก็คิดว่ามันน่าจะเป็นปีหน้าได้เป็นซีรีส์ที่ทำให้สายวายใช่ไหม ครับผมเขาเรียกสายวายใช่ไหมได้จิกเขาจิกหมอนใช่ไหม
สายว่า
จิก
เออ
เออได้จิกหมอนครับผม
หมอนเออ
แสดงว่าเตรียมเสิร์ฟความจิ้นความฟินเลยใช่ไหมคะเรื่องนี้
ผมผมคิดว่าด้วยตัวละครแต่ละตัวนักแสดงแต่ละตัวแล้วก็ character ใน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 บทของเขาเนี่ยมันน่าจะพาให้บรรดาแฟนคลับของเขาแล้วก็คนที่ชอบสายวายเงี้ยฟินกันได้แน่นอนนะครับผม
อันนี้เป็นเรื่องของอะไรบ้างคะมีเชฟมี
จริงๆแล้วนี่เป็นเรื่องของของเชฟ pâtissier มากกว่า เป็นเป็นเชฟทำขนมนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของของโรงแรม เป็นเรื่องของมิตรภาพเพื่อนฝูง พี่แนนมีอะไรเสริมอีกหน่อยไหมเออเพราะพี่แนนเป็นคนคิดเรื่องนี้อ่าพี่แนนเป็นคนคิดเรื่องนี้ฮะใช่
ใช่ เป็นคน เป็นวางพล็อตเขียนค่ะก็จริงๆอ่าเรื่องนี้วางไว้ตั้งแต่ตอนที่จะจบเรื่องที่แล้วเราก็แบบว่าเอ๊ะเรามีอะไรต่อยอดก่อนที่จะไปซีซั่นสองแต่ว่าดันดันเลื่อนมาเรื่อยๆก็จริงๆเราอยากให้นักแสดงมีความโตขึ้นเพราะฉะนั้นบทบาททุกคนจะไม่ใช่นักเรียนจะเป็นคนทำงานหรือเรียนจบแล้วก็เรื่องราวอ่าน่าสนใจติดตามค่ะเพราะว่าน่าจะยังไม่ได้มีวายที่ออกแนวนี้ก็จะเป็นผู้บริหารโรงแรมค่ะกับคนที่เป็นเขาเรียกว่า pâtissier หรือ chocolatier ก็คือเก่งด้านช็อกโกแลต แล้วก็แบบโรงเรียนเขาจะดังเรื่องช็อกโกแลตอะค่ะแล้วก็เป็นความรักของคู่หนึ่งที่เป็นเราก็ได้คูเปอร์กับปอยกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะที่อ่าคูเปอร์ก็เล่นเป็นผู้บริหารโรงแรมส่วนน้องปอยเล่นเป็นเชฟทำขนมเนี่ยค่ะทำช็อกโกแลตนะคะแล้วก็มีคู่สองก็จะเป็นคู่อ่าน้องเชนกับน้องนายนายที่จะแบบให้มีมีความไอว่าแบบอยู่ร่วมกันทั้งแบบ ทั้งวายทั้งแบบ บี จี ปกติเลยแล้วแบบอ่า บี จี ด้วยกันหรือว่าแบบอ่าเพื่อนฝูงมันเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องความรักเรื่องเพื่อนฝูงแบบหลาย
มันมีเรื่องครอบครัวด้วย ใช่
ๆ อย่างรวมกันมันจะมีเพราะว่าตอนคุยกับพี่ๆเราบอกว่าเราอยากให้เรื่องมันมีความทั้งมีความเรียวชีวิตจริงทั้งมีความฟุ้งๆแล้วก็ทั้งมีความแบบละมุนละมุนให้คนรู้สึกดูแล้วอุ่นๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใครที่ชอบผมถาวใจชา เรื่องนี้ไม่เป็นแบบนั้น เรื่องนี้ไม่เป็นแบบนั้นเลย
เอ้า
ดีกว่าไงเออ
อ๋อ
ดีกว่า ดีกว่า จะมีทุกลุกรสนะครับ มีทั้งแบบครอบครัว แฟน ทั้งสายวาย สายธรรมดา แล้วก็มิตรภาพระหว่างเพื่อนฝูง คิดง่ายๆ
ใช่
คนที่ชอบช็อกโกแลตดันไปหลงรักกับคนที่ นะ
เนาะ
เนาะ
เออ
เนาะ
อืมประมาณนั้น
แค่นี้ก็ ต้องดูแล้ว
เป็นหลงรักกับคนที่อะไรเกี่ยวกับช็อกโกแลตอย่างเงี้ย
อืมเออนั่นแหละ
ถ้าถามถึงน้องๆ ในเรื่องนี้คือรับบทโตขึ้นกว่า จากเรื่องเดิมมากเป็นยังไงบ้างคะการเตรียมตัวเตรียมจอเอาเอาคู่แรกก่อน
พี่เปอร์ค่ะ
เปอร์
ไม่ได้ยิน
ไม่
สัมภาษณ์อยู่เหรอ
เรื่องนี้โตขึ้นเป็นไงบ้าง
เขาบอกเรื่องนี้
เรารับบทโตกว่าเมื่อเรื่องที่แล้วคู่กันเตรียมตัวยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ก็คือจริงๆจะบอกเลยว่าเรื่องนี้ต้องเตรียมตัวเยอะแล้วก็เตรียมตัวในการทำการบ้านในทุกๆอย่างค่อนข้างหนักเลยเอาเอาส่วนของเปอร์ก่อนนะคือพอการที่เราต้องมาเป็นผู้บริหารด้วยอายุที่น้อยด้วย หน้าที่เขาเลยทำให้เขาต้องโตกว่าเด็กทั่วๆไปแต่สุดท้ายเขาก็ยังเป็นวัยรุ่นแหละเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เราต้องต้องทำการบ้านหนักคือต้องรู้สึกกับมันให้ได้มากขึ้นเพราะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่แสดงออกน้อยเพราะฉะนั้นเราเลย จำเป็นต้องบางทีอ่ะ เราต้องใช้ชีวิตเหมือนตัวละครในชีวิตจริงของเราด้วยเพื่อที่แบบพอเวลาถ่ายเนี่ยมันจะได้ง่ายขึ้นครับ
หมายถึงไปโรงแรมบ่อยๆอย่างเงี้ยเหรออ๋อไม่ใช่ขอโทษ
ไปโรงแรมบ่อย
ต้องแบบซื้อบอกพ่อซื้อโรงแรมให้หน่อย อยากลองบริหารดู
รวยมาก
อ่ะ
ครับของปอยนะครับปอย
บอย
ถือว่าปรับตัวค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วครับเพราะว่ามีด้านวิชาชีพเข้ามาด้วยใช่ไหมเขาเรียกว่าวิชาชีพ
ๆใช่
ความถนัดความถนัด
ใช่ความถนัดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องไปฝึกให้มันดูเป็นเชฟจริงๆให้มันดูคล่องแคล่วไม่ได้แบบจับแบบปกเปียกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องไปเรียนเวิร์กช็อปเยอะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือปอยรู้สึกว่า
อืม
เรื่องบุคลิกภาพกับความคิดต้องโตขึ้นเยอะเลย
อืม
ครับก็ต้องปรับอีกเยอะเลยครับปอยแต่พร้อมถ่ายแล้วครับ
นี่
ให้น้องนายๆพูดก่อนเลยครับ
นายก่อน <laughs> ก็สำหรับในนายนะคะ
ได้เลย
ก็ทำการบ้านเยอะมากๆ เพราะว่าเป็นเรื่องแรกค่ะ ก็แต่ว่าก็มีพี่ๆที่น่ารักทุกคนคอยแบบว่าช่วยคอยให้กำลังใจอะไรอย่างนี้ก็ แต่ว่าส่วนเรื่อง ที่เล่นเป็นเบลอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างแอบคล้ายตัวจริงนิดนึง แต่ว่าจะทำการบ้านในเรื่องของการแบบว่า acting เข้ากล้องอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีพร้อมถ่ายเหมือนกันค่ะ
ไอ
ใน้
ฮะ ของผมก็ คล้ายๆกับพี่คูเปอร์ฮะเพราะว่าจะเป็นผู้บริหารเหมือนกันครับผมแต่ว่าก็จะทำการบ้านในเรื่องของการเจ้าชู้นะครับผมเพราะว่าไม่ใช่ตัวผมเท่าไหร่ครับผม
เหมือนที่เห็นไปทำการบ้านในเรื่องการลงอ่าง
เฮ้ย
เฮ้ย
อาบน้ำอาบน้ำ
ไม่ใช่ เราก็ไปดูซีรีส์แบบ นั่นแหละ
อ่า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 
เออนั่นแหละ
คือ คือ ก็ก็ก็มีร้ายบ้างแล้วก็มีดีบ้างแต่อยากจะบอกว่าให้ติดตามครับผมว่าจะร้ายไปถึงท้ายเรื่องเลยไหมหรือว่าจะมีดีบ้างอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
เออ
ครับผม ครับก็ของทีทัศน์ก็จริงๆก็ต้องบอกก่อนว่าเป็น character เนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยไกลตัวเท่าไหร่คือในเรื่องราวของทีทัศน์เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวอะไรเงี้ยฮะแล้วก็อยู่กับ safe zone ของเพื่อนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องไปฝึกฝนเนี่ยก็คือการที่เราจะต้องเล่นเป็นเชฟเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเราต้องเล่นเป็น head chef ใช่ไหมครับเราก็ต้องไปฝึกฝนเลือกไปดูในการทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับว่าการใช้ชีวิตของเชฟจริงๆที่เขาเป็น head เนี่ยเขาต้องทำยังไงมีวิธีการยังไงหรือว่าบุคลิกท่าทางเนี่ยต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับซึ่งถามว่ามันค่อนข้างยากไหมก็ค่อนข้างจะยากแต่ว่าก็ตั้งใจเต็มที่เนาะแล้วก็พร้อมที่จะลุยงานกันต่อไปอะครับ ใช่ครับ ผมอะครับตอนนี้ยัง ยังถือว่าเป็นตัวละครลับของเรื่องนี้อยู่ครับผม
เออ
เอาไว้ก่อน
จะไม่รับคะตอนเปิดเผยเมื่อไหร่เลย
เปิดเผยเดี๋ยวไว้
แป๊บหนึ่ง
อีกสักแป๊บหนึ่งครับครับผม
ให้ฝากนะคะให้ฝากแฟนๆรอติดตามกันช่องแล้วเนาะ
ได้ งั้นขอขอขอแนนแนนขอฝากละกันฝากแทนทุกคนแล้วก็เดี๋ยวให้น้องๆฝากอีกทีนึงเนาะอ่าเราอยากจะให้แฟนๆติดตาม Bitter Sweet the Series เพราะว่ามันคือความตั้งใจของ ไม่ใช่แค่บริษัท แต่เป็นความตั้งใจของน้องๆ เพราะว่าน้องๆเนี่ย มีการมานั่งช่วยคิดกัน เพราะว่าการที่แบบแนนช่วยเขียนบทเนี่ยจะเคยถามเด็กๆว่า character อยากเล่นเป็นประมาณไหนแนวไหนโตขึ้นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นมันจะมีมันเป็นการเขียนบทของทั้งบริษัททั้งเด็กทั้งเราแล้วก็ผู้กำกับด้วย เพราะว่า อ่า จะบอกว่ากอดคอกันร้องไห้มาก็เยอะ กอดคอกันสู้มาก็เยอะ แล้วก็กว่าจะได้เรื่องนี้ออกมาเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยใช้ได้เลยพอวันนี้ได้บวงเนี่ยก็อยากจะ ขอโอกาสแฟนๆว่าอย่าเพิ่งลืมกันแล้วก็มาดูกันลองเปิดใจดูเรื่องเราอ่าสนุกน่ารัก รับรองว่ามีความหวานความขม ทุกคนดูไปมีทั้ง ทั้งยิ้มทั้งเสียน้ำตาแน่นอน แต่ว่ามันคือ ประสบการณ์ชีวิตที่ทุกคนน่าจะเจอคล้ายๆกับพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามซีรีส์ของเราด้วยนะคะ
ครับ
ครับผม
อ่า
ฝากด้วยนะครับ
อ่างั้น
ก็ฝากซีรีส์ Bittersweet ด้วยนะครับ ก็ชีวิตเราเนาะหวานหวานขมขมมีขมบ้างมีหวานบ้างมีฟินบ้างมีจิ้นบ้าง แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือต้องรอติดตามชมครับ
ครับ